สวัสดีครับ <laughs> วันนี้พามาเบิ่งไก่ครับ เอาไก่มาให้เบิ่งไก่ บักเมา ลูกบักหลอดครับ ลูกไหนเป็นลูกชุดสุดท้ายแหละ ชุดความหวัง พ่อแม่สีเหลืองหมดแต่ว่าลูกที่ได้ตัวนี้แบบนี้วะ บักเมา ไก่สามโลเจ็ดสามโลแปดครับกำลังสิอ้วนอีก หางก็กำลังสิออก พาไปประกวดมื้อวันที่สิบสองที่ผ่านมา อยู่กันทละได้ที่สอง อ่าคันมีสนามประกวดใกล้ๆก็สิพามันไปอยู่ สมบูรณ์ที่สุดในในบ้านกัน พวกอื่นนี่มีแต่หางกินกินบักหลอดก็หางกิน เมา ไปเบิ่งใน YouTube เลยครับ ซุ้มไก่เซอร์ เอ่อขนแหลกแกผมถ่ายไปอยู่ อันนี้เพิ่งหลังหลังหลังจากน้ำท่วมครับเพิ่งได้เอามาบำรุงกันเพิ่งได้มาอาบน้ำให้ ขนก็สิหมองๆจักหน่อย ไปกินเงี้ยโชว์พี่น้องเนาะ พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเลยครับนี่ ได้ ขาวมาเหมือนเลย ชุดนี้ได้ตัวผู้หกตัว เป็นเหลี้ยงสาม หวายหนึ่ง แล้วก็สีแบบนี้อีกสอง บ่ได้ตัวแม่เลยชุดนี้ ซุ้มสีเหลืองนี่ตายหมดแล้ว ตายย้อนหมากัดแน่ย้อนน้ำท่วมแน่น้ำท่วมมื้อนึงนี่ตายน้ำไปสองตัว เอาละเอาว่าละมื้อนี้